สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะไปเที่ยวคลองสิบห้า มาดูตลาดต้นไม้ ไม่รู้ตอนนี้ เป็นยังไงมั่งตลาดต้นไม้ นะเพราะว่า โควิดมาด้วยตอนเนี้ย <laughs> มาทั่วประเทศเลย โอ้แต่เราก็ไปชมต้นไม้นะ ไปชมไปชม ดูต้นไม้แล้วมันสดชื่นนะ เมื่ออาทิตย์ก่อนก็ไปที่ ตลาดจตุจักร รู้สึกว่าคนเบาบางลงนะ คนเบาบางลง เนี่ยสาสาเหตุคงจะเป็นโควิดนี่แหละ นะก็กลัวกันนะแล้วก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วย เศรษฐกิจแย่ลงแย่ลงตอนเนี้ย สองวันก็ไปตลาดเดอะมิลที่รังสิต คนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไปที่ตลาดพระ คนขายกาแฟยังบอกเลยว่าโอ้โหมีแต่คนขายอ่ะ ไม่มีคนซื้อ คนขายกาแฟเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาก็เห็นนะ แต่ว่าดีก็ไปกินกาแฟเขาบ่อยอ่ะก็เลย คล้ายๆบอกอ่ะบอกว่า โอ้ อาจจะ เห็นใจคนขายอะนะบอกมีแต่เฉพาะคนขายคนซื้อไม่มี เขานั่งอยู่ตรงนั้นทั้งวันอ่ะ คนขายกาแฟ เออน่าเห็นใจนะ เออ อันนี้เออ ก็มีการตั้งฉายาประจำปีนะ เกี่ยวกับรัฐบาลรัฐสภาวุฒิสมาชิกอะไรเงี้ยนะสส โอ้โห รุนแรงนะ ปีนี้ให้ฉายากันรุนแรงมากเลย แล้วก็ ตรงประเด็น เออ ตรงประเด็นส่วนใหญ่เลย เออ คือแบบไม่เกรงใจกันแล้ว มันเรื่อง เรื่องปากเรื่องท้องอ่ะ รัฐบาลบริหารแบบเนี้ยเขาเห็นกันหมดอ่ะ รัฐบาลนั้นรู้สึกว่า รู้สึกว่าตัวเองเป็นนายประชาชนอ่ะดูดูแล้วนะไม่ใช่ บริการประชาชนรับใช้ประชาชนเท่าไหร่เลย เป็นเจ้านายอ่ะ รัฐมนตรีมนตรีเป็นเจ้านายประชาชนกันหมด เออ มีปฏิกิริยามีอารมณ์กับประชาชนนะเวลาประชาชนประชาชนเขาออกความคิดเห็น ท้วงติงอะไรเงี้ย เออ ก็ได้รับฉายาแบบเนี้ย ว่าสมควรแล้วนะจริงอ่ะ เออแล้วแล้วมาโกรธ คนให้ฉายาอีก เออมีการโกรธด้วยนะ ไอ้นี่ทำตัวนิ่งๆแล้วก็ปรับปรุงตัวเองซะ โหแต่รุนแรงมากปีเนี้ย เออ อ่าเดี๋ยวไปดูต้นไม้กัน <laughs>
อ่าข้างทางข้างทาง อันนี้เป็นตลาดไก่คู่ครับ ตลาดเกิดใหม่ เออ เออกำลัง อะไรอะกำลังก่อตัว ถนนตลาดไก่คู่เก่า อยู่ตรงโน้น อ่าอันนี้ก็มาขยายตรงนี้ โอ้กว้างขวางมากเลย ลักษณะคล้ายๆตลาดไทยอ่ะเป็นซอยๆนะนี่นี่ซอยหนึ่ง ซอยสองซอยสามมีสามซอย ตลาดไทยมีสี่ซอย นะ เออใครว่าตลาดต้นไม้ซบเซา เห็นไหมนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยไหม เออ ตลาดเกิดใหม่ ไม่ได้มาซะนานเลยอ่ะคลองสิบห้าเนี่ย เป็นเดือนเลย นะ เนี่ยอยู่ติดถนนเลยคลองสิบกว่า ประมาณเท่าไหร่เนี่ย คลองสิบสองสิบสามมันนะ เออ นะถนนถนนทำอย่างดีเลย เนี่ยลักษณะคล้ายตลาดไทยเลย อืมไอเดียดีไอเดียดีกล้าลงทุนนะ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกล้าลงทุนกันเท่าไหร่ในช่วงนี้ เออไม้หายากทั้งนั้นเลยนะ นี่ เรวิลล่ายังมีเลย โอ้โห เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆครับ นะ ว่าอีกหน่อยคงจะเฟื่องฟูน่าดูแล้วเนี่ย อืม บอนไซก็มีด้วยเนี่ยเดี๋ยวดูบอนไซดูบอนไซ บอนไซไม้กระถาง เนี่ยว่าหวัดดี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  ห่วงต้นไม้ หวัดดีหวัดดี เออ <laughs> โหทำจริงทำจังเลยเนี่ย นี่นี่นี่ เออมีหลายหลายแบบหลายแบบ อืม กระถางจีนด้วยเนี่ย กระถางจีนก็มี เออ <laughs> นี่นี่นี่กระถิงก็ทำบอนไซได้ นะดูรากซะดูรากซะ เห็นไหม แต่ก็ต้องเลือกทรงหน่อย อืม น่าสนใจน่าสนใจ เออ นี่ สนแผง ใช่ป่ะไม่รู้
ส่วนละพี่คัดเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> มะขามนั่นน่ะเนาะ
จ้า
ต้นเท่าไหร่ตัวเนี้ย
นี่ต้นอะไรครับ
มะขามมะขาม
ใส่ใส่ทั่วไป
เดี๋ยวมีแขกกันแล้ว นี่ตะโกตะโก เกาะหิน
ค่ะเนี่ยค่ะนี่คือน้ำค่ะ ขายเลย ดูนะ อันนี้หนูเลี้ยงน้ำเลย
อืมฮึ
ใส่น้ำไม่ได้เลยค่ะ ไว้ไม่มีห้าปีแล้ว
<laughs>
นั่นน่ะถ้าราคาย่อมอย่างนี้นะพี่เนี่ยนะ
มะขามมะขามเท่าไหร่นะ
ราคาสี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้า อ่ามะขามสี่พันห้า น่าสนใจ อ่าดูไปเรื่อยๆก่อน นกน้อยนกน้อย เออ มะลิ มะลิซ้อนด้วยนะเนี่ย มะลิซ้อนไม่ค่อยมีขายอ่ะมีแต่มะลิลา ชมไปเรื่อยๆ โอ้โห ใครมีบ้านอยู่แถบนี้ก็ไม่ต้องไปจตุจักรแล้ว แถบนี้เยอะแยะ <laughs> แต่ถ้าอยากจะดูบอนไซเจ๋งๆต้องไปจตุจักรนะ ต้นไม้ทั่วไปเนี่ยซื้อที่ไหนก็มี ตลาดไทยก็คล้ายแบบนี้ ยิ่งคลองสิบห้ายิ่งหลากหลาย อืมโหลานเยอะเลย โอ้โห ดาลีดาลี อืม ก็เพิ่งเริ่มเริ่มอ่ะเนาะ เลิกดีปีใหม่ ขอให้เฮงๆรวยๆกัน คนซื้อไปก็มีความสุข คนขายก็ได้สตังค์มีความสุข นะ ช่วยเพิ่มเติมออกซิเจนให้กับโลก นะ โลกเราเดี๋ยวนี้มันร้อนเหลือเกิน ทะเลาะกัน อีลุงตุงนาง <laughs> เออ แล้วก็แปลกดีนะคนสมัยนี้ บางทีบางคนไม่ชอบประชาธิปไตยเออ เห็นแต่ผลประโยชน์อะเนาะ ตัวเองได้ประโยชน์ก็ละเว้นสิ่งที่ดี เนี่ย ซื้อต้นไม้ไปเนี่ยมันช่วยกล่อมเกลาจิตใจ เออ ไม่งั้นหลุดบุญหมด นะบางคนใหญ่โตก็หลงอำนาจ วาสนาหลงบารมี โธ่เอ้ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไป อะไรมันคงคงถาวรแล้วโอ้ เออ อืมสวยสวยสวย สวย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  คนก็เริ่มแวะมาดูเนาะ นี่สวนผักครัว ผักสวนครัว ทุกอย่างสิบบาท โอ้โห เห็นไหม สิบบาทสิบบาท สิบบาทสิบบาททำเรียบร้อยแล้วมีปงมีป้ายบอก
นั่นเดี๋ยวไปกองกองทางของอ้วน
นะ โหพื้นที่เขากว้างนะ
ก็แล้วเนี่ยของใครตัวอ้วนของเจ้าบอก
โหนี่ โอ้ เออยังอยู่ในขั้นเตรียมการอยู่ร้านนี้ โอ้โหเอาจริงเอาจังเลยเนี่ย นี่ ทำอะไรก็ต้องทำมันจริงจังนะ ทำหยอๆแย่ๆทำเล่นๆมันก็ไม่สำเร็จหรอก หรือสำเร็จก็ได้ผลน้อย นะของจริงก็ ของจริงก็ต้อง เจอคนจริง เป็นคนจริงแล้วก็เจอของจริงนี่ของ พืชผัก ผักอะไรอะ ไม้สวนไม้สวน มะนาวมะกรูดอะไรต้นอะไรมะม่วง ทางด้านนู้นก็มีต้นไม้ใหญ่ขายด้วย ต้นไม้ใหญ่ โน่นด้านหลังก็เป็นต้นไม้ใหญ่ <laughs> ไซเกาหลีร้อยยี่สิบ หางจระเข้ ลิ้นมังกรฟอกอากาศ สนหอม นีออน เยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะ โอ้เห็นข้างในนู่นน่ะในนู่นน่ะ ดอกดอกแดงๆเหลืองๆ เออด้านด้านนู้นก็มีขายนะ อืม ไอ้ต้นคูณเนี่ยต้นคูณ ต้นคูณมีหลายหลายดอกมีหลายสี ซื้อมาจากรู้จักตายต้นนี้ เนี่ย ซื้อมาต้น ตาย แสดงว่าเราเลี้ยงไม่ดีแล้ว มันโดนแดดเยอะมั้ง เอาไว้กลางแดดตายเลย ซื้อมาเท่าไหร่สี่ร้อยห้าร้อย แพงเอ่อต้นคูณดอก ดอกสีลายๆมันมีสีชมพูอะไรด้วยนะ นี่นี่แคคตัสแคคตัส พญานาคราชนี่ก็น่าปลูก ใบสวยนะ ทองคำอำพัน โอ้ตลาดใหญ่ทำดี คนเข้าเพิ่มเลยคันนี้ คือคลองสิบห้ามีข้อเสียอย่างมันเข้าไปไกลอ่ะเข้าไปลึกอ่ะ
เดี๋ยวมากเงินเรามีแล้ว
มันอยู่ติดถนนจะขายดี โอ้โหนี่เป็นพัดเลยมั้ง พัดเลย ไบเซลงาช้างงาช้างงาช้าง อืม กระถางเล็กกระถางน้อยร้อยหนึ่ง สองร้อยห้าสิบนะมีราคาตรงนั้นนะ
เอาสวยก่อนของเท่ไม่เอา
อืม
สวยก่อน นี่ห้าสิบบาทที่มันของต้นถูกดี กิน กินนะกินธรรมดา
อืม
เมโลเมโล
เมโลเมโล
ไมโล ไอเนี้ยไอเนี้ย
เออนี่ยังไม่มี
อันนี้ใช่ไหม
อืม
เฮ้ย โอ้สองร้อยเก้าสิบนี่เหรอไอ้หัวสีม่วง
เรื่องนี่แหละ
เฮ้ยแล้วถูกกินเมโล เฮ้ยหยิบเลย
หัวสนร้อยห้าสิบ
เอาชิมดีกว่า วันนี้แพงกินโลดาว
เออนี่เอานี้ก็อันนี้มีแล้วเหรอ
มีแล้วซื้อไปทำไมเราสั่งมีแล้วไม่ซื้อ
อืม
ทั้งหมดจะรดน้ำบ่อยนะมันแห้งอาทิตย์ละครั้งเราเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางเพื่อจะให้มันใหญ่
จันผาต่างประเทศ
ใหญ่โตแล้วสวยแล้วเปลี่ยน
แพง
เนี่ยที่ซื้อของไปที่เปลี่ยนหมด
กระถางหลายพัน
กระถางใหญ่ต้องสิบวัน
สิบวันแล้วเปลี่ยนโอ้
เพราะดินมันจะอุ้มน้ำ
ใช่อุ้มน้ำเยอะ
มันจะชื้น
อืม เดินดูเพลินเลย อืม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  โอ้โห ตั้งต้นมันเริ่มเลย เอามาซอยนี้มั่ง ด้านหลังนั้นเขา ขายต้นไม้ใหญ่อะ มีหลายหลายซอยเลยหลายหลาย มีหลายแหล่งเลยที่ เนี่ย ของสิบกว่าๆไปถึงคลองสิบห้าเนี่ย มีเยอะมาก ดูเผินเหมือนขายไม่ได้นะ เพราะต้นมันก็ต้นใหญ่เป็นหมื่นๆนะ เป็นบางต้นเป็นแสนเลย แต่เขาก็อยู่ได้เขาก็จะแสดงว่านั่นเขาขายนานๆขายได้ต้นก็คุ้มไป คุ้มไปหลายเดือนอะไรประมาณนั้นนะนะ ไก่เงินไก่ทอง ตลาดนี้ตลาดไก่คู่ เออ อ่ะก็เป็นการแนะนำตลาดแล้วกัน เออ สวยทั้งนั้นเลย
ชมเลยค่ะ เดินเข้ามาขายข้างในก็ได้ค่ะพี่สวย
เออ ตลาดนี้เปิดนานยัง
เพิ่งจะเปิดค่ะพี่
เพิ่งจะเปิด
ค่ะ
เออก็โอ้ตลาดใหญ่มากเลย
ค่ะ ยังของไม่เต็มเลยค่ะ
อีกหน่อยผมว่าขายดีเนี่ยมันอยู่ติดถนนด้วย
ค่ะ
อ่าขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินดูกัน เดินดูทั่วๆไปกัน
เนี่ยก็ใช้แผ่นนี้เหมือนเราเลย เออเดียวกัน
เออตลาดเขาเพิ่งเปิดเพิ่งเปิด เปิดก็ กำลัง จัดเตรียมจัดของกันอยู่ โอ้นู่น นู่นก็ แคคตัส อยู่ฝั่งนู้น <laughs> อันนี้โต๊ะโต๊ะหินนี่ก็ทำแบบคล้ายๆเป็นเชือกควันเชือกอะไรเงี้ยนะนะ เชือกประดิษฐ์อะไรเงี้ยจริงๆเป็น เป็นหิน ไม่ใช่หินนะ เป็นเนื้ออะไรครับ
ทำจากเรซินครับ
เรซิน ทำจากเรซิน
ตกไม่แตก
เออ น่ารักไปอีกแบบนึง เออไม่หนักมากเลยเนาะ
ไม่หนักครับ
เออ
เบาๆยกย้ายคนเดียวสบาย
โอ
เนี่ยมันตก้ไม่แตก
เออเออ
ไอ้นั่นโยนกลางถนนก็ไม่แตก
โอ้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
กระถางก็มีตกไม่แตก
ทำเองฮะ
ไม่ครับมาจากโรงงาน
เออแล้วก็มาตกแต่งอ่ะ โอ้ เดี๋ยวคนต้อง คนสนใจเยอะแน่เลยเพราะมันยกง่ายไง
ครับ
แล้วมันแปลกๆดี เออ
ราคาไม่แพงด้วย
โอ้
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นไม่นั่นก็ปีใหม่แล้วถึงจะเปิด
อ่า อ่า
ของไม่พอจะมาขาย
<laughs> เออ ไอเดียดีฮะขายดีขายดี
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ โอ้ร้านนี้กล้วยไม้ มีกล้วยไม้ด้วย คุณนายตื่นสาย เพิ่งเปิดมาประมาณเดือน คุณนายตื่นสายสามสิบบาท เออนู่นต้นละสามสิบห้า สิบต้นสามร้อย สิบต้นสามร้อยก็ต้นสามสิบก็ซื้อสิบต้นต้นเดียวสามห้า กล้วยไม้กล้วยไม้ เนี่ยต้นนี่สวยจริงๆเลยต้นคริสต์มาสนะ สวยมากเลย นี่ห้อยๆก็มีนี่ สบายนางสบายนาง อืม พวกว่านพวกอะไร นี่โต๊ะไม้โต๊ะไม้คลาสสิก มันมีสองพันห้า ยาวนี่สองหมื่นแปด โอ้โห อันนี้หกพัน ที่นั่งสี่ตัว เออหลากหลายหลากหลาย เยอะเลย ดูแค่นี้จุใจแล้วไม่ไปแล้วขอสิบห้ากลับบ้าน <laughs> กลับบ้านแล้ว พอใจแล้วโอ้โหดีวะเนี่ย โรยเซียนไม้แขวน กล้วยไม้ สารพัดเลย เออ ไก่ต้มนี่เข้าใจคิดนะ เอาละ ไม่ไปแล้วขอสิบห้ากลับแล้ว <laughs> ครับครับ ครับครับลาไปก่อนครับ